สาเหตุที่ลงคอร์สลดน้ำหนักแล้ว น้ำหนักนิ่งหรือไม่ลดสักทีนะคะ บางคนพอลงคอร์สลดน้ำหนักแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ปฏิบัติตามที่โค้ชแนะนำทุกอย่างนะ เคร่งกับการกินมากเลย แต่ทำไมน้ำหนักฉันไม่ลดสักที หรือน้ำหนักฉันค้างเติ่งนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ การที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือน้ำหนักนิ่งนะคะ เราต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย ว่าองค์ประกอบของร่างกายของเราเป็นยังไงนะคะ ดูว่ามีไขมันเป็นยังไง กล้ามเนื้อเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าการที่บางทีน้ำหนักเพิ่มขึ้น อาจจะเกิดจากการที่มวลกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้น แต่ขณะเดียวกันไขมันเราลดลงนะคะ ให้เราดูความรู้สึกว่า เสื้อผ้าที่เราใส่มันหลวมหรือเปล่านะคะ แล้วหน้าตาสดชื่นหรือเปล่า ไม่โทรมนะคะ หน้าไม่โทรมไม่เหนื่อยไม่เพลียแบบนี้ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเราไม่ควรโฟกัสที่เฉพาะตัวเลขที่ตาชั่งนะคะ แต่ข้อดีของการมีโค้ชลดน้ำหนักก็คือ อย่างน้อยๆโค้ชจะได้แนะนำเทคนิคการทานที่ถูกต้องให้เราว่าเราควรทานยังไงให้ได้สารอาหารให้ครบ เนื่องจากว่าร่างกายของเราต้องการสารอาหารให้ครบ บางคนนะคะไปออกกำลังกายหลังออกกำลังกายเสร็จ ร่างกายต้องการสารอาหารเพื่อไปซ่อมแซมส่วนที่เราใช้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีโค้ชก็โค้ชจะแนะนำว่าเราควรจะทานโปรตีนประมาณเท่าไหร่ สารอาหารในแต่ละมื้อควรจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีโค้ชจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้าม หรือเราคิดไม่ถึงนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถ ค่อยๆลดน้ำหนักลงได้นะคะ การที่น้ำหนักจะลงหรือช้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรโฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งอย่างเดียวนะคะ เราควรดูว่ามวลองค์ประกอบของร่างกายมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรยังไงนะคะ